สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ CPW Weekend วันนี้มาพบกับดิฉัน แอล นางสาวกิตติยรัตน์โสภาคยัง มาเริ่มกันที่กิจกรรมเสียงของนักเรียนเพื่อโรงเรียนของเรา กับการประชุมสภานักเรียนครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด เมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน และให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการต่างๆ ค่ะ ตัวแทนนักเรียนจากทุกระดับชั้นตั้งแต่ ป สาม ถึง ม หก ได้เข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับกิจกรรมที่ดำเนินการไปแล้วและกำลังจะเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมฐานที่สำคัญ เพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะที่จำเป็นให้กับนักเรียน ฐานที่ หนึ่ง การจัดการปัญหาโรคซึมเศร้าและการรับมือการโดนบูลลี่ ฐานที่ สอง การป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ ฐานที่ สาม การสร้างความตระหนักในสถานการณ์ฉุกเฉิน กิจกรรมที่ สี่ กิจกรรมโรงเรียนของเรา หมุนความรู้สู่การเรียนรู้ที่ไร้ขีดจำกัด เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะครูชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ Professional Learning Community พี แอล ซี ในหัวข้อ The Spinning Challenge ลูกข่างหรรษา บรรยากาศจะสนุกแค่ไหน ตามไปรับชมกันเลยค่ะ กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาการสอน โดยมีการแสดงผลงานที่น่าสนใจมากมาย วีดีทัศน์กิจกรรมบูรณาการ แปด กลุ่มสาระ ที่เชื่อมโยงความรู้ต่างๆเข้ากับลูกข่างหรรษาได้อย่างลงตัว การแสดงการละเล่นไทย ที่ช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมไปพร้อมกับความสนุก กิจกรรมประกอบเพลง หมุนหมุน ที่ทำให้นักเรียนได้เคลื่อนไหวและเรียนรู้จังหวะอย่างเพลิดเพลิน กิจกรรมมอญซ่อนผ้าและ Spinning Challenge ที่ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีมและไหวพริบ การใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในครั้งนี้เป็นเครื่องมือสำคัญในการ Show and Share หรือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครู เพื่อให้เกิดการร่วมมือกัน และพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ผลลัพธ์ที่ได้คือ นักเรียนเรียนดี มีความสุข และเติบโตตามศักยภาพค่ะ ปิดท้ายกันด้วย จุดประกายเยาวชนนักสร้างสรรค์ รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามการแข่งขัน ณ โรงเรียนชลประทานวิทยา เดือดระอุไปด้วยไอเดียสุดล้ำ กับการแข่งขันประกวดโครงงาน สเต็ม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Thailand สเต็ม Project Competition สองพันยี่สิบห้า ในหัวข้อ น้ำและการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ และการพัฒนาที่ยั่งยืน กิจกรรมในครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือครั้งสำคัญระหว่างโรงเรียนชลประทานวิทยา และศูนย์ความเป็นเลิศ เพื่อ สเต็ม การศึกษา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล รวมถึงองค์กรชั้นนำอีกมากมาย ที่ตระหนักถึงความสำคัญของน้ำ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาประเทศค่ะ การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศในวันนี้ มีทีมที่ผ่านเข้ารอบมาแล้วจากทั่วประเทศถึง สี่สิบเก้า ทีม แบ่งเป็นระดับประถมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบเอ็ด ทีม และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ยี่สิบแปด ทีม ทุกทีมต่างงัดเอาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และคณิตศาสตร์ มาสร้างสรรค์ผลงานเพื่อแก้ปัญหาและบริหารจัดการน้ำได้อย่างน่าทึ่ง เพราะเนื่องจากเราเล็งเห็นถึงความสำคัญของน้ำ และการจัดการน้ำ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบัน ที่สถานการณ์ด้านทรัพยากรน้ำมีความซับซ้อนมากขึ้นนั่นเองค่ะ ทุกๆทีมการแข่งขันเก่งกันมากๆเลยค่ะ ความสำเร็จนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มาจากความทุ่มเท ความสามารถ และการทำงานร่วมกันอย่างยอดเยี่ยมของทุกคนในทีม ขอปรบมือให้กับสปิริตนักสู้ และขอชื่นชมในความพยายาม ที่นำพาไปสู่ความสำเร็จในวันนี้นะคะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว อาทิตย์หน้า CPW Weekend จะมีอะไรมาอัปเดต อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย